สาม สอง หนึ่ง มีคนบอกมาว่าพัดลมของแท้จาก ROWEL แข็งแรง วันนี้จะมาทดสอบนะครับว่าแข็งแรงจริงหรือเปล่า อย่างแรกวัสดุนะครับทำจากพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับ น้ำหนักเบาครับ อืม ทุบแล้วก็ไม่เจ็บครับ ตัวเนี่ยแต่มือผมว่าเจ็บ มาดูว่าแข็งแรงจริงเปล่าผมบีบครับ อืม ไม่หัก ไม่งอนะครับผม ตัวก้านยึดนะครับ ถึงแม้ข้างในจะโป่ง แต่ก็ยังมีความหนาอยู่ของมันนะครับ ดูครับ อันนี้โครงพลาสติกนะครับ แข็งแรงและหนามากเลยครับ อันนี้เป็นโครงตันๆเลยนะครับผม การปรับมุมก้มเงยครับ แข็งแรงครับ ทีนี้เรามาลอง test drop กันดูนะครับผม โดยเราจะใส่แบตเข้าไปข้างในด้วยนะครับ สาม สอง หนึ่ง แบตไม่หลุด แบตไม่กระจายนะครับผม ยังสามารถใช้งานได้ปกติครับ retest อีกรอบดูกันอีกทีหนึ่งครับ ผมเพิ่มระดับความสูงให้มากขึ้นนะครับ สาม สอง หนึ่ง มาดูกันนะครับว่าใช้งานได้ไหมครับ อ่า สภาพยังอยู่ดีครับผม เลือกพัดลมเลือก ROWEL ครับผม